สวัสดีค่ะ ต้อนรับวันใหม่ในเช้าวันเสาร์ที่ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความสดใสเลยนะคะ วันนี้น้องลิสมาลงรูปใหม่ใน ไอ จี ให้เราได้ชมกันแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลย มาในลุคสาวสวยสาวเท่ดูชิคๆ cool ๆสไตล์ลิซ่าเลยนะคะ มีด้วยกันอยู่ ห้า แอคด้วยกันค่ะ ต้องบอกเลยว่าน้องมาเยียวยาหัวใจให้แอดได้กระปรี้กระเปร่าจากอาการนอยเมื่อวาน หลังจากที่ได้รู้สถานที่จัดงาน BORNPINK World Tour Bangkok ค่ะ ที่จะจัดขึ้นที่สนามกีฬาแห่งชาติหรือสนามสุพัชลาไสยในวันที่ เจ็ดถึงแปด มกราคมต้นปี สองพันยี่สิบสาม ที่กำลังจะถึงนี้นะคะ มีใครเกิดอาการน้อยๆเหมือนแอดบ้างไหมคะ ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะคะ วันนี้น้องลิสก็น่าจะหยุดพักผ่อนอีกหนึ่งวันค่ะ ก่อนที่พรุ่งนี้จะขึ้นคอนเสิร์ต World Tour ต่อที่เมืองฮูสตันค่ะ หน้าสดยิ้มหวานแบบนี้บอกเลยว่าทำให้ใจละลายกันเลยทีเดียว แม่ๆก็อย่าลืมเข้าไปหวีดลูกสาว แล้วก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้ ไอ จี ให้น้องกันเยอะๆนะคะ ส่วนน้องเจนนี่ค่ะ วันนี้ก็มาอัพรูปใน ไอ จี แล้วนะคะ ลงรูปใหม่รัวๆเลย โพสต์แรกน้องบอกว่า BORNPINK Tour สองโชว์แรกในดัลลัสสุดบ้าคลั่งเลยค่ะ พรุ่งนี้เจอกันที่ฮูสตันนะคะ ก็เป็นรูปจากงานคอนเสิร์ตที่เมืองดัลลัสนะคะ สวยเซ็กซี่ขยี้ใจมากๆเลย และก็ยังมีรูปที่น้องไปเที่ยวที่อควาเรียมในดัลลัสด้วยค่ะ มีไปเดทกับหนุ่มน้อยคนนี้ด้วย เป็นตากล้องประจำตัวถ่ายรูปให้น้องเจนนี่ด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลย ก็เป็นวันหยุดพักผ่อนหนึ่งวันที่เมืองดัลลัสตามที่น้องโพสต์เลยนะคะ ยังไม่พอค่ะ นอกจากจะโพสต์ลงใน ไอ จี แล้วน้องยังมาลงใน ไอ จี Story อีกด้วยนะคะ และยังมี vlog ใหม่อีกด้วยนะคะ เพื่อนๆก็เข้าไปชมในช่องของน้องได้ค่ะ แล้วก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้ ไอ จี ให้น้องกันเยอะๆนะคะ ส่วนน้องแชงวันนี้เป็นสาว healthy ค่ะ มีลง ไอ จี Story ว่าน้องไป workout เรียกเหงื่อ ออกกำลังกายฟิตหุ่นก็ดีต่อสุขภาพนะคะ น้องจะได้แข็งแรงขึ้นคอนเสิร์ตร้องเพลงให้แม่ๆได้ฟังกัน ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ ไม่เจ็บไม่ไข้ ส่วนพี่ซูวันนี้ยังไม่ได้ลงรูปใหม่ใน ไอ จี นะคะ มีรูปสี่สาว BLACKPINK ไปกินข้าวด้วยกันที่ร้านอาหารญี่ปุ่น ชื่อร้านโนบุในเมืองฮูสตันด้วยนะคะ พร้อมกันทั้งสี่คนเลย ทั้งน้องแชง น้องลิส น้องเจนนี่ แล้วก็พี่ซูค่ะ มีแฟนคลับในร้านเจอก็เลยแอบถ่ายรูปมาแชร์ให้พวกเราได้ชมกัน ก็หลังจากขึ้นคอนเสิร์ตเหนื่อยแล้ว สาวๆก็มีพักผ่อนออกไปชิลกินข้าวด้วยกันนะคะ น่ารักมากๆเลย น้องแชง น้องลิซ่าก็น่าจะได้คุยกัน และก็อาจจะดีกันแล้วก็ได้นะคะ คิดว่านะแต่ในรูปไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าคนไหนพี่ซูคนไหนน้องลิสค่ะ ภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกแอดหน่อยนะคะ สุดท้ายค่ะ หลังจากจบคอนเสิร์ตที่เมืองดัลลัสแล้ว ล่าสุดมีสื่อ Dallas Observer เขาเขียนวิจารณ์ถึงการแสดงของ BLACKPINK ด้วยนะคะ แอดนำมาฝากแค่บางส่วนเท่านั้นค่ะ เขาบอกว่าในคืนวันอังคารที่ดัลลัส วงดนตรีเคป๊อปสุดยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก BLACKPINK ได้เริ่มต้นทัวร์คอนเสิร์ต BORNPINK ครั้งแรกในอเมริกาเหนือที่ American Airlines Center มีป้ายของสถานที่เพื่อให้คำแนะนำแก่แฟนๆ หรือ Blink ซึ่งเป็นชื่อกลุ่มของแฟนคลับ ระบุว่าไม่สามารถเข้าแถวหรือรับสายรัดข้อมือสำหรับเข้างานทั่วไปได้ จนถึงเวลา สิบ โมงเลยค่ะ นั่นเป็นแถวที่ยาวที่สุดในสถานที่จัดงาน ดูเหมือนว่าแฟนๆ ที่เข้ามาในอาคารจะต้องซื้อค้อนบงรูปหัวใจที่มีไฟส่องสว่าง ซึ่งโดยทั่วไปแล้วจะเป็นแท่งไฟเรืองแสงราคา ห้าสิบห้า ดอลลาร์ค่ะ พวกเขาอยู่ในทุกหนทุกแห่งในคอน และก็เวลาที่แฟนๆ โบกมือ ไฟก็จะกระพริบตามดูสวยงามมากเลยค่ะ ก่อนที่ลิซ่า โรเซ่ จีซู และก็เจนนี่จะขึ้นเวที มิวสิกวิดีโอของพวกเขาก็เริ่มปรากฏตัวบนหน้าจอ เพื่อให้ฝูงชนได้ตื่นตาตื่นใจ มันค่อนข้างแปลกแต่ผู้ชมก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่วิดีโอจบลง และสาวๆ ขึ้นเวทีเวลาประมาณ สองทุ่มสิบนาที เมื่อหน้าจอขนาดยักษ์เปิดออกและก็เผยให้เห็นพวกเขาบนแพลตฟอร์มยกระดับ โดยเริ่มต้นฉากด้วยเพลงฮิตของพวกเขา How You Like That เมื่อควันเริ่มจางหายไป ก็เผยให้เห็นทั้งสี่สาวในชุดที่เข้ากัน มีสีคล้ายกันแต่ในสไตล์ที่แตกต่างกัน นักเต้นสมทบหลั่งไหลท่วมท้นบนเวที ในท่าเต้นที่น่ารักและก็ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี สมาชิก BLACKPINK ได้เริ่มงาน showcase เดี่ยวทำให้สาวๆ แต่ละคนมีช่วงเวลาที่เปล่งประกาย ในขณะที่แสดงหนึ่งเพลงหรือว่าสองเพลงบนเวที ลิซ่าส่งท้ายของ solo stage ด้วยการแสดงที่ลุกเป็นไฟจาก solo stage ลลิสาและก็มันนี่ ทั้งสองการแสดงเต็มไปด้วยความ swag และ attitude เห็นได้ชัดว่าเมื่ออยู่บนเวทีลิซ่าจะดูผ่อนคลายมากที่สุด พวกคุณรู้ใช่ไหมว่าเรากำลังจะพูดถึงอะไร ทุกวงจะมีสมาชิกหนึ่งคนที่เด่นออกมาตั้งแต่จัสติน ทิมเบอร์เลกจนถึงแฮร์รี่ สไตล์ ลิซ่าเป็นดาวเด่นโดยแท้จริง และก็มีพลังแบบนั้นอยู่ในตัว ถ้าคุณชอบกลิ่นอายของฮิปฮอปแบบคาร์ดิบีหรือโดจาแคทแล้วแล้วก็ ลิซ่าสามารถเทียบเคียงศิลปินแนวหน้าแบบพวกเธอได้เชียวล่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ จากบทวิจารณ์ที่ทางสื่อ Dallas Observer เขาเขียนถึง BLACKPINK และก็น้องลิซ่าค่ะ ที่จริงมีเยอะมากเลยนะคะ เขาเขียนตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างค่ะ เพื่อนๆก็เข้าไปอ่านเพิ่มเติมกันได้นะคะ ส่วนคลิปนี้แอดไปก่อนนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ